คุณผู้ชมครับยังเป็นประเด็นติดเทรนด์ X ต่อเนื่องนะครับสำหรับดราม่าโฆษณาตัวใหม่ของ Apple ครับที่มาปักหมุด location ถ่ายทำที่ประเทศไทย ซึ่งโฆษณาตัวนี้นะครับก็สร้างความไม่พออกพอใจให้กับสาวกชาวไทยเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าเจตนาของ Apple ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหาย ซึ่งต่อมาครับทางด้านของ Apple ก็ได้มีการลบโฆษณาดังกล่าวออกไปนะครับและได้ออกแถลงการระบุว่าสืบเนื่องจากซีรีส์โฆษณา The Underdog ครับซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นที่ 5 ในซีรีส์นี้เรามีการทำงานใกล้ชิดร่วมกับบริษัทประเทศไทย เพื่อดำเนินการสร้างและผลิตชิ้นงานโฆษณา ซึ่งได้ทำการถ่ายทำในประเทศไทย และก็มุ่งหวังและมีความตั้งใจ ที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรม และมุมมองความคิดในแง่ดีของประเทศไทย และเราขออภัยที่โฆษณาชิ้นนี้ ไม่ได้นำเสนอวิถีชีวิตของประเทศไทย ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างครบถ้วนและเหมาะสม และตอนนี้ทางเราได้ดำเนินการยุติการเผยแพร่โฆษณาดังกล่าวไปแล้ว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหลัง Apple ลบโฆษณาพร้อมออกแถลงการขอโทษ ก็มีทางด้านของครูเดวิดวิลเลียม เป็น TikToker คนดังที่หลายคนรู้จักกันดี ออกมาเคลื่อนไหว เพราะก่อนหน้านี้ครับครูเดวิดเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง CNN ในประเด็นดังกล่าวด้วย
คือวันนี้เป็นวันของประวัติศาสตร์นะทุกคน และวันนี้เป็นวันที่คนไทยชนะเลิศๆสุดๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่พี่ปล่อยคลิปสัมภาษณ์กับ CNN ออกไป ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นทุกคน Apple ได้ทำการลบคลิปต้นฉบับของเขาออกไปแล้วเรียบร้อย แต่ลบไม่พอนะทุกคน เขาได้ทำการขอโทษคนไทยด้วยซ้ำซึ่งพี่ขอเนี่ยพูดเลยนะ ในการมาเปิดประเด็นตรงเนี้ยหรือว่าในการออกมาปกป้องคนไทยไปตั้งแต่แรกเนี่ยคือพี่ไม่ได้คิดเลยนะว่าเขาจะลบคลิปเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าเธอดูคลิปอื่นของเขาที่เขาเคยโดนทัวร์ที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้ก็ตามแต่ที่เขาเคยทำลายเครื่องดนตรีไปเยอะมาก เพื่อประกาศให้ชาวโลกรู้ เพื่อประกาศให้ชาวโลกเห็นว่าเห็นไหม iPad ของพวกกูคือบางที่สุดในโลกอย่างแน่นอน แล้วถามว่ากับการที่เขาไปทำลายเครื่องดนตรีแพงๆไปเยอะมากเนี่ยคือถามว่าคนเขาโกรธเขามากป่ะคำตอบคือใช่ แล้วถามว่า Apple ได้ทำการออกมาขอโทษนักดนตรีทุกคนทั่วโลกป่ะคำตอบคือใช่ แต่ถามว่าทุกวันนี้ไอตัวคลิปเดิมเนี่ยที่เขาทำลายเครื่องดนตรีเยอะๆเนี่ยคือถามว่ามันยังอยู่ในเว็บไซต์ของเขาป่ะถามว่ามันยังอยู่ในช่องของเขาป่ะคำตอบคือใช่ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถสรุปออกมาได้คืออะไรรู้ป่ะโดยส่วนมากโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Apple จะไม่ค่อยลบคอนเทนต์จากช่องของเขาโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่เข้าใจไหมป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้ในวันที่คนไทยออกมาเรียกร้องความเท่าเทียมในวันที่คนไทยออกมาบอกว่าเฮ้ยคือมันไม่โอเค กับการที่คุณจะดูถูกพวกเราแบบเนี้ยและมันไม่โอเค กับการที่คุณจะทำให้บ้านเราเนี่ยดูล้าสมัยขนาดเนี้ยคือถามว่ากับการที่เขาอุตส่าห์ลบให้พวกเราคือถามว่านี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากไหมคำตอบคือใช่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตสรุปคลิปนี้ด้วยคำนี้แล้วกันนะทุกคนพี่อยากจะขอบคุณคนไทยทุกคนที่คอย back พี่มาโดยตลอดเพราะถ้าพี่ไม่มีคุณถ้าพี่พูดไปพูดไปพูดไป แต่ไม่มีใครช่วยดันให้พี่เนี่ยคือถามว่ามันจะไปถึงหูของ Apple ป่ะคำตอบคือไม่คือถามว่ามันจะไปถึงหูของ CNN หรือเปล่าคำตอบคือไม่และวันนี้พี่อยากให้คนไทยทั่วประเทศเราเนี่ยรู้ไว้เลยนะ ว่าเราไม่แพ้ประเทศไหนทั่วโลก เราปังไม่แพ้ใครในโลก แล้วในวันที่คนไทยสามัคคีกันในวันที่คนไทยช่วยกันดันพร้อมๆกันเนี่ยคือถามว่ามีใครที่สามารถหยุดพวกเราได้ไหมคำตอบคือไม่อย่างแน่นอนตามไหนคือจบ
และจากคลิปนี้แหละครับคุณผู้ชมก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย โดยเฉพาะคนไทย เพราะว่ามีบางกลุ่มบางพวกแหละครับ มองว่า ครูเดวิดเคลมผลงานนี้หรือไม่ หรือแม้กระทั่งบอกว่าไอ้คำที่ว่าฝรั่งหัวใจคนไทยมันมีอยู่จริง คลิปที่เขาทำก็เพื่อผลประโยชน์รายได้จากยอดไลค์ยอดวิวยอดผู้ชมของตัวเขาเอง เขาไม่ได้ทำเพื่อรักหวังดีกับประเทศไทยแต่อย่างใด เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย ป่านนี้มานั่งหัวเราะเยาะแล้วว่าคนไทยโง่ ซึ่งจากคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับก็ทำเอาล่าสุดครับทางด้านของครูเดวิดวิลเลียมเนี่ยออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาครับคุณผู้ชม โดยบอกว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของครูเดวิดก็ได้ โดยบอกด้วยนะครับว่า เราคิดว่าคนไทยจะรักเราและยอมรับเราในฐานะคนไทยอีกคน ขออภัยทุกคนที่ทำให้ใครโกรธ
คือนี่เป็นหนึ่งคลิปที่พี่ทำด้วยความหนักใจสุดๆ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่โดนด่าแรงมากทุกคนในประเด็นของ CNN แล้วในประเด็นของ Apple แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพี่ขอเนี่ยอ่านให้ฟังแล้วกัน คือเขาได้เขียนว่าผมขอฝากให้คิดก่อนว่า คนที่ทำคลิปดังกล่าวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดูหมิ่นคนไทย ซึ่งน่าจะหมายถึงพี่นะทุกคน เขาไม่ได้เป็นคนไทย เขาไม่ได้รู้จักประเทศไทย และคนไทยดีเท่าผม คำว่าฝรั่งหัวใจไทย มันไม่มีอยู่จริง คลิปที่เขาทำก็เพื่อผลประโยชน์รายได้จากยอดไลค์ยอดวิว ยอดผู้ชมของตัวเองล้วนๆ เขาไม่ได้ทำเพื่อรักหวังดีกับประเทศไทยแต่อย่างใด เพราะเขาไม่ใช่คนไทย คือก่อนอื่นเนี่ยพี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอันเนี้ยเสียใจจริงๆ เสียใจมากๆ คือตอนพี่อ่านรอบแรกอะพี่ร้องไห้นะ พี่ร้องไห้เพราะว่า ก็พี่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยอะ เอาจริง พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนอเมริกันนะทุกคน แล้วพี่อยากให้ทุกคนที่ดูพี่เข้าใจสิ่งเนี้ยว่าคือพี่มามีบ้านในประเทศไทยใช่ปะ แล้วคือพี่ไม่รู้ว่าคนที่ดูพี่อะคุณสามารถเห็นถึงความจริงใจของพี่ได้หรือไม่ แต่การที่โดนเหยียดแบบเนี้ย การที่เขาบอกว่าแบบ พี่ไม่ใช่คนไทย จะไม่มีวันเป็นคนไทย จะไม่มีวันสามารถแบบเป็นฝรั่งหัวใจไทยได้ คือพี่รู้สึกเหมือนแบบ เป็น outsider คือคำถามเดียวที่อยากจะตั้งวันนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือเราต้องทำอะไรถึงคนไทยจะยอมรับเรา เราต้องทำอะไรถึงคนไทยจะแบบมองเราว่าเท่าเขา อันนี้คืออยากรู้จริงๆ เพราะว่าพี่เสียใจมากเลยนะ เราต้องขออภัยทุกคนถ้าเราหาย แต่มันเสียใจจริงๆ กับการที่ทำกี่คลิปกี่คลิป ปกป้องคนไทย แล้วออกไปคุยกับ CNN นึกออกปะ คือ ทำไม มันต้องเป็นแบบเนี้ย ทำไมเราไม่สามารถเป็นคนไทยได้ ทำไมเราแค่ หน้าตาไม่เหมือนหรอ คืออันเนี้ยขออนุญาตเลยนะมันเสียความมั่นใจมากๆ เสียความรู้สึกมากๆ แล้วเราอยากจะบอกให้คนไทยทุกคนที่ดูเราว่า นี่คือเราจริงใจนะที่ทำคอนเทนต์พวกเนี้ย และเราคิดว่าแบบในการที่เราออกไปสู้เพื่อคนไทย กับ CNN ในการที่เราออกมาแบบ ทำแบบเนี้ยคือนึกว่าคนไทยจะแบบ รักเรา เรายอมรับเราในฐานะคนไทยอีกคนหนึ่ง ก็ขออภัยทุกคนถ้าทำให้ใครโกรธแล้วกัน